สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญ ชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ ช่องมิ่งขวัญ ชาแนลจะนำพาคุณพบกับเคล็ดลับในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโลกหรือทางธรรมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องราวของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือบางคนอาจจะยังสงสัย อาจจะยังคิดว่ามโนหรือเปล่าที่มีความเชื่อว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคือผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์มาโน่นนี่นั่น ถ้าหากคนใดที่ได้มาศึกษาเรื่องของนรกสวรรค์วัฏจักรของจิตวิญญาณ คุณจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วชีวิตของจิตวิญโลกจิตวิญญาณนี้ มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะได้ขึ้นสวรรค์ มีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะลงนรก ซึ่งผู้ที่รู้จริง ท่านก็จะมีวิธีการที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะหาแนวทางให้ตัวเองนั้น ไม่ต้องได้ตกนรก เพื่อที่จะได้ขึ้นสวรรค์ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตกนรกแล้ว มันใช้เวลาหลายร้อยหลาย คือเวลาของนรกอ่ะมันนานมากที่เราที่เราจะต้องชดใช้ที่เราจะต้องได้ใช้ชีวิตในโลกโลกนรก ผู้ที่รู้ผู้ที่เข้าใจก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนรก ด้วยการที่ประพฤติดีทำดี แล้วก็นำตัวเองมาสู่การปฏิบัติ การเจริญสมาธิภาวนาการเจริญฌานการมาทำวิปัสสนาฝึกวิปัสสนา พัฒนาจิตตัวเอง ซึ่งสิ่งที่ทำเหล่านี้มันจะทำให้เรานั้นได้บุญเยอะขึ้น และบุญที่เยอะนี่แหละจะนำพาให้เรานั้นได้ไปสู่สวงสวรรค์มากกว่าที่จะตกนรก ถามว่าเรานั้นเคยทำกรรมชั่วบ้างไหมทุกคนไม่มีใครที่ไม่เคยทำกรรมชั่วนะคะ แต่การที่เราได้ขึ้นสวรรค์ก็เป็นเพราะว่ากรรมดีของเรานั้นมันมีมากกว่ากรรมชั่ว หรือในขณะที่เราจะเสียชีวิตคือจะสิ้นอายุขัยหรือในช่วงที่ท่านเรียกว่ามรณสตินั้น คือเรามีสติระลึกแต่กรรมดีและระลึกถึงแต่กุศลกรรม ก็จะน้อมนำให้เรานั้นไปสู่ภพภูมิที่ดีคือได้ขึ้นสวรรค์นั่นเอง เมื่อได้ขึ้นสวรรค์อยู่ในสวรรค์เราสร้างแต่กรรมดีสร้างสมกรรมดี ความดีก็อย่างที่แอดเคยได้บอกว่าความดีมันก็เหมือนการที่เราเอาเกลือไปละลายกับน้ำ ถ้าเปรียบความชั่วเหมือนเกลือ เปรียบความดีเหมือนน้ำ เมื่อเราเทน้ำลงไปในเกลือ เกลือมันก็จะละลายไปเรื่อยๆ มันก็จะเจือจางไปเรื่อยๆ จากที่มันเค็มมาก มันก็จะเหลือความเค็มน้อยลงน้อยลงน้อยลง และยิ่งน้ำมากเท่าไหร่ความเค็มก็ยิ่งน้อยลง จนจนรู้สึกเหมือนไม่มี นั่นคือลักษณะของการทำดีและทำชั่ว การทำดีเพื่อจะหนีกรรมชั่วก็เป็นแบบนี้ จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผู้ที่รู้ผู้ที่มาศึกษาท่านรู้ เมื่อท่านรู้ว่าท่านมีกรรมเก่า ท่านก็จึงสร้าง กรรมดีมากขึ้นมากขึ้น ลดละเลิกกรรมเก่าเพื่อที่จะให้กรรมดีนั้นไปเจือจางกรรมชั่ว และในที่สุดเราก็จะได้ขึ้นสวรรค์ เหมือนที่ได้ ท่านทั้งหลายได้บอกมาว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เคยบำเพ็ญเพียรภาวนา คำว่าบำเพ็ญเพียรภาวนา มันก็คือการสร้างสมบุญ ซึ่งเป็นการสร้างสมบุญที่มีอานิสงส์มากกว่าการทำทาน การถือศีลเพียงแต่อย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียว เพราะว่าการ ที่เรามาเจริญสติเจริญภาวนานั้น เราจะได้ทั้งทานทั้งศีลและการเจริญภาวนา อานิสงส์บุญจากการเจริญภาวนามีมากกว่าการทำทาน ถึง ถึงคุณจะทำทานร้อยครั้ง ร้อยเท่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารร้อยเท่า ก็ไม่เท่ากับคุณทำศีลถือศีลในช่วงระยะเวลาหนึ่ง คุณถือศีลช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือจะเป็นร้อยร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับคุณเจริญสติเจริญสมาธิ นี่คือ อานิสงส์ของการทำสมาธิ ซึ่งนี่แหละคือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจึงบอกว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่เคยอยู่บนสวงสวรรค์ ก็เพราะในอดีตในอดีตชาติ คุณเคยบำเพ็ญเพียรภาวนา ซึ่งมันเป็นอานิสงส์ที่สูง เมื่ออานิสงส์สูง ก็ส่งผลให้คุณนั้น เมื่อสิ้นอายุขัย คุณก็ได้ไปอยู่ในภพภูมิของสวงสวรรค์ได้เป็นเทวดา ซึ่งคำว่าเป็นเทวดานั้นก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ คนบางคนไม่เข้าใจว่าเทวดายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เข้าใจว่าเทวดานั้นคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต แต่จริงๆแล้วในหลักของผู้ที่ปฏิบัติในหลักของพุทธศาสนา เทวดาเขาจะรู้ว่าเทวดาคือผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ก็ยังมีโอกาสไปตกนรก ก็ยังมีโอกาสมาเป็นมนุษย์ มันเป็นอย่างนี้ บางคนไม่เข้าใจว่าอย่าไปตอกย้ำมาก มันเป็นไปได้ค่ะ อันนี้ให้เข้าใจกันให้ตรงกัน สำหรับผู้ที่ไม่มาเกิดในโลกมนุษย์นั่นก็คือผู้ที่นิพพานไปแล้วค่ะ พระอรหันต์ที่ท่านนิพพานไปแล้ว ท่านจะไม่มาเกิดในโลกมนุษย์แล้ว นั่นคือผู้ที่นิพพาน ท่านพ้นหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ท่านไปสู่ภพภูมิของนิพพาน นี่เป็นอย่างนี้ค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ในภพภูมินี้ ถามว่าดีไหมดีค่ะ เพราะว่าการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์นั้น เรามีโอกาสที่เราจะได้สร้างสมบุญบารมี เพราะภพภูมิของโลกมนุษย์นั้นเป็นภพภูมิเดียวที่จะสามารถสร้างเสริมบุญบารมีได้ดีที่สุด อย่าลืมว่า แม้แต่เทวดาท่านก็ไม่สามารถที่จะมาสร้างเสริมบุญบารมีได้เท่ากับมนุษย์ เทวดาบางท่านก็ยังอยากเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ อันนี้คุณอาจจะไม่ยังไม่เก็ตยังไม่เข้าใจต้องไปศึกษาจริงๆแล้วคุณจะเข้าใจ จริงๆแล้วภพภูมิมนุษย์นี่แหละดีที่สุด ดีที่สุดแล้วสำหรับทั้งสามภพภูมิ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือนรก โลกมนุษย์นี้เป็นภพภูมิที่สามารถที่จะสร้างบุญบารมีได้ ดังนั้น พระบางองค์คุณคุณคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าพระโพธิสัตว์ พระบางองค์ท่านทำไมจึงอยากจะมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะอะไร เพราะว่าท่านต้องการที่จะ ปฏิบัติจนเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้า บางองค์จุดมุ่งหมายของท่านคือเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็กลายเป็นผู้นิพพานได้ แต่การเป็นพระอรหันต์ก็คือเป็นพระอรหันต์ไปเลย ก็ ก็บางบางท่านก็ยังไม่อยากนิพพาน มีพระบางรูปที่ท่านปรารถนาที่จะเกิดอีก เพื่อที่จะ มาปฏิบัติ เพื่อมุ่งสู่พระโพธิสัตว์แล้วเป็นพระพุทธเจ้า นี่คือความเชื่อในหลักการของศาสนาพุทธเรา สำหรับ พระองค์ใดที่ท่านนิพพาน ท่านก็จะนิพพานไปเป็นพระอรหันต์ แต่สำหรับพระองค์ใดที่ท่านปรารถนาที่จะเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรอย่างที่เราเห็นมาพระโพธิสัตว์ทศชาติสิบชาติที่ท่านบำเพ็ญเพียรเป็นพุทธเป็นพระโพธิสัตว์สิบชาติ แล้วจึงได้มาเป็นพระพุทธเจ้า นั่นก็คือเป็นเป็นวิถีของผู้ที่ต้องการที่จะบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็บำเพ็ญเพียรภาวนาบำเพ็ญมาเป็นสิบสิบชาติ นี่คือหลักการเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนานะคะ ในหลักความเชื่อของศาสนาพุทธเรานะคะ ดังนั้น ไม่แปลกที่เราบอกว่า เรานั้น คือ เทวดาที่ ถูกบัญชาลงมาให้มาสร้างสมบุญบารมี ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือการสร้างสมบุญบารมีนั่นเอง ทีนี้ การที่เรามาเกิดเป็นผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณหนัก คุณเหนื่อยเหลือเกิน ชีวิตคุณหนักเหลือเกิน แต่คุณสังเกตไหมว่าเวลาที่คุณ แย่มากๆ เวลาที่คุณเฉียดตาย คุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย เพราะอะไร เพราะนั่นคือถึงบทสุดสุดๆจริงๆ กระแสจิตจะเชื่อมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับถึงกระแสแรงๆของคุณได้ ทีนี้คุณอาจจะคิดว่าแล้วทำไมเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเนี้ยทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มาช่วยบ้าง แอดจะบอกว่าถ้าคุณอยากจะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไม่ยาก ทุกครั้ง ที่คุณสวดมนต์ทุกครั้งที่คุณภาวนา คุณจะต้องตั้งจิตอธิษฐาน เชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งให้คุณ อนุโมทนาบุญ ให้คุณอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมรับฟัง การสวดมนต์ในทุกๆครั้ง และ เมื่อคุณนั้น นั่งสมาธิเจริญสมาธิเจริญฌาน ขอให้คุณ อุทิศส่วนกุศลแผ่ส่วนกุศลไปให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวคุณหรือเทวดาประจำตัวหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวล องค์ใดที่คุณนับถือคุณก็อุทิศบุญให้ท่านไปนั่นคือการเชื่อมบุญเมื่อคุณเชื่อมบุญอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาที่คุณอธิษฐานจิตคุณก็จะสามารถที่จะส่งกระแสจิตถึงท่านได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องรอให้ถึงเวลาที่เรา มีความวิกฤตในชีวิตขั้นสุดๆเราสามารถที่จะอธิษฐานจิตขอบุญบารมีท่านมาช่วยในเรื่องที่เรากำลังจะผลักดันให้ปัญหามันมันหายไป ในการใช้ชีวิตประจำวันได้ นี่คือหลักการว่าทำอย่างไรเราจึงจะเชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อย่าลืมว่าถ้าคุณไม่สวดมนต์ถ้าคุณไม่ภาวนาคุณก็จะเชื่อมจิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณได้ก็คือคุณก็ต้องเชื่อมจิตด้วยการสวดมนต์การนั่งสมาธิภาวนาและทุกครั้งคุณก็จะต้องอัญเชิญท่าน ให้มาอนุโมทนาบุญที่คุณทำด้วยแล้วคุณก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่าน สิ่งที่คุณแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านมันเป็นการเชื่อม มันเป็นการเชื่อมจิต ระหว่างคุณกับท่าน เป็นการเชื่อมกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนืองๆทุกวันทุกวันทุกวันกลายเป็นความคุ้นเคย แต่ถ้าหากว่าคุณคิดว่า อยู่ๆคุณไม่เคยที่จะเชื่อมบุญกับท่านเลยคุณจะไป อขอร้องให้ท่านมาช่วยนั่นมันก็เป็นเรื่องยาก ที่สำคัญคุณก็ไม่มีบุญรองรับอยู่ด้วย หรือแม้ว่าคุณจะทำบุญรองรับอยู่แต่คุณไม่เคยเชื่อมบุญกับท่านคุณไม่เคยอุทิศให้ท่าน การที่จะให้ท่านมาช่วยมันก็เป็นเรื่องยากมันก็เลยเป็น สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องเชื่อมบุญกับท่านทุกๆครั้งด้วยการที่อุทิศให้ท่านทุกครั้งยิ่งเราสวดมนต์บ่อยสวดมนต์ทุกวัน และ นั่งสมาธิทุกวันเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะ อุทิศบุญให้ท่านทุกวัน มันก็จะสร้างความ สร้างความคุ้นเคย ในระหว่างเราและท่านทุกวันเหมือนเรานั้นได้มีของฝากไว้ให้ท่านทุกวันทุกวันทุกวันส่งข้าวส่งน้ำทุกวันส่งข้าวส่งน้ำทุกวัน ท่านก็ต้องคิดถึงเราเมื่อเวลาที่เราเดือดร้อนนี่เป็นหลักการง่ายๆเลยถ้าใครที่อยากจะมีเทวดาคุ้มครอง นี่ก็คือหลักการง่ายๆเทวดาจะคุ้มครองก็ต่อเมื่อเราเป็นคนที่สวดมนต์เป็นคนที่นั่งสมาธิภาวนานี่ง่ายๆมองออกหรือยังคะ คุณจะไม่ ปฏิบัติบูชาแล้วเทวดาจะมาคุ้มครองคุณนั้นมันเรื่องยาก อามิสบูชาคือการทำทานคุณจะไปทำทานสร้างโบสถ์สร้างอะไรสร้างต่อมิสร้างอะไรด้วยเงินเยอะแยะมากมายสิ่งนั้นมันจะช่วยให้เรามีทรัพย์ นะคะมันจะช่วยให้เรามีทรัพย์แต่ในเรื่องอื่นๆเรื่องการช่วยเหลือกันในเรื่องอื่นๆนั้น เรื่องภาวะจิตเรื่องเอ่อการเกิดเหตุเพศภัยอะไรทั้งหลายนั้น เราจะต้องอาศัยการที่เรานั้นนั่งสมาธิ เชื่อมจิตกับท่านเพราะ จำไว้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านชอบการปฏิบัติบูชา มากกว่าอามิสบูชา ซึ่งคนเราก็มักจะอามิสบูชาคือ อ่า เรื่องเกี่ยวกับการยังไงอ่ะ การบนบานการไหว้การอะไรอย่างเงี้ย นี่คืออามิสบูชา แต่การปฏิบัติบูชาเราไม่ค่อยทำ ปฏิบัติบูชาคืออะไร คือสวดมนต์ คือนั่งสมาธิแล้วอุทิศแผ่บุญแผ่ส่วนกุศลไปให้ท่าน นั่นแหละคือการ ปฏิบัติบูชา ถ้าคุณทำได้อย่างนี้ คุณจะมีเทวดาคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครอง จะคอยช่วยเหลือคุณในทุกทุกเรื่องที่คุณ อขอให้ท่านช่วยเหลือ อธิษฐานจิตให้ท่านช่วยเหลือ หลักการง่ายๆค่ะ ฟังมาขนาดนี้คุณคงจะเข้าใจแล้วนะคะ ใครที่อยากจะมีเทวดาคอยปกป้องคุ้มครอง คุณก็ทำอย่างนี้แหละค่ะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือผู้ที่ต้องเข้ามาสู่แนวทางชีวิตดั้งเดิมของคุณ แล้วคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เป็นผู้ที่เจริญด้วยทานศีลและภาวนา มานำตัวเองเข้ามาสู่วิถีดั้งเดิมของตัวเอง เพื่อที่สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ